สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องสิรินะคะ มาดูกันนะคะว่าวันนี้น้องสิริจะนำสาระความรู้อะไรมาฝากกันนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะน้องสิริขออนุญาตนำเสนอข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับการขอรับบำเหน็จดำรงชีพ อายุ หกสิบห้า ปีหรือว่า เจ็ดสิบ ปีนั่นเองนะคะ ไปดูกันเลยค่ะบำเหน็จดำรงชีพคืออะไรนะคะ บำเหน็จดำรงชีพค่ะ ก็คือเงินที่จ่ายให้แก่ผู้รับบำนาญ เพื่อช่วยเหลือในการดำรงชีพ ผู้มีสิทธิ์ขอรับบำเหน็จดำรงชีพค่ะ ก็คือข้าราชการที่ออกจากราชการ และขอรับบำนาญอัตราในการจ่ายไม่เกิน สิบห้า เท่าของบำนาญรายเดือนที่ได้รับนั่นเองนะคะ เช่นค่ะ กรณีมีอายุไม่เกิน หกสิบห้า ปีบริบูรณ์ จะขอรับบำเหน็จดำรงชีพพร้อมรับบำนาญได้ไม่เกิน สองแสน บาทค่ะ กรณีอายุ หกสิบห้า ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ขอรับได้ไม่เกิน สี่แสน บาทค่ะ กรณีอายุ เจ็ดสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ขอรับได้ไม่เกิน ห้าแสน บาทนะคะ แล้วการยื่นขอรับบำเหน็จดำรงชีพ เราจะต้องทำอย่างไรบ้างล่ะ สำหรับการยื่นขอรับบำเหน็จดำรงชีพ มีอยู่สองกรณีนะคะ ก็คือ หนึ่ง ค่ะ กรณีไม่มีหนี้ สอง กรณีมีหนี้นะคะ มาดูขั้นตอนการยื่นขอรับบำเหน็จดำรงชีพ กรณีไม่มีหนี้กันนะคะขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ให้ผู้รับบำนาญค่ะ แสดงความประสงค์ขอรับบำเหน็จดำรงชีพ โดยยื่นแบบสรจสามที่ส่วนราชการต้นสังกัดนะคะ หรือว่าผู้รับบำนาญค่ะ สามารถยื่นขอรับได้ด้วยตนเองทางอิเล็กทรอนิกส์ สอง ช่องทางนะคะ ก็คือผ่านระบบ e-filing บนเว็บไซต์กรมบัญชีกลาง หรือว่าผ่าน Mobile Application ชื่อ Digital Pension นั่นเองนะคะ แล้วแบบสรจสามคืออะไร ต้องยื่นกับใครล่ะ แบบสรจสามนะคะ ก็คือหนังสือรับรองและขอเบิกบำเหน็จดำรงชีพนั่นเองนะคะ ให้ผู้รับบำนาญค่ะ ยื่นแบบสรจสามต่อหน่วยงานต้นสังกัด เพื่อให้หน่วยงานต้นสังกัดตรวจสอบข้อมูลและดำเนินการต่อไปค่ะ ขั้นตอนที่สอง ให้ส่วนราชการต้นสังกัดตรวจสอบข้อมูลจำนวนเงินที่ขอรับจากแบบประมาณการบำเหน็จดำรงชีพเบื้องต้น และตรวจสอบการบังคับคดีของผู้รับบำนาญ พร้อมเอกสารหลักฐานให้ครบถ้วนนะคะ และบันทึกแบบขอรับบำเหน็จดำรงชีพเบื้องเพิ่มแบบ ห้าสามหนึ่งหก ในระบบ Digital Pension และกดส่งข้อมูล พร้อมทั้งเอกสารหลักฐาน ให้สำนักงานคลังเขตหรือว่ากรมบัญชีกลาง เพื่ออนุมัติสั่งจ่ายต่อไปนะคะจบขั้นตอนกรณีไม่มีหนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูกรณีมีหนี้กันบ้างค่ะ จะมีกี่ขั้นตอนอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งค่ะ ให้ผู้รับบำนาญค่ะ แสดงความประสงค์ขอรับบำเหน็จดำรงชีพ ยื่นแบบสรจสามที่ส่วนราชการต้นสังกัดนะคะ หรือว่าผู้รับบำนาญยื่นขอรับด้วยตนเองที่อิเล็กทรอนิกส์ค่ะ สอง ช่องทางผ่านระบบ e-filing หรือว่า Mobile Application ชื่อ Digital Pension นั่นเองนะคะ จะเหมือนขั้นตอนที่ หนึ่ง ของแบบไม่มีหนี้นะคะ ขั้นตอนที่ สอง ค่ะ ให้ส่วนราชการต้นสังกัด บันทึกรับแบบขอรับบำเหน็จดำรงชีพเรื่องเพิ่มในระบบนะคะ แบบ ห้าสามหนึ่งหก ในระบบ Digital Pension นะคะ และให้รอเลขที่บัญชีจากธนาคาร ที่จะแจ้งให้ทราบผ่านระบบ Digital Pension เช่นกันค่ะ เอ๊ะ แล้วแบบ ห้าสามหนึ่งหก คืออะไรนะคะ แบบ ห้าสามหนึ่งหก คือแบบหนังสือขอรับเงินเพิ่มเบี้ยหวัด บำเหน็จบำนาญ บำนาญพิเศษ บำเหน็จตกทอดของข้าราชการ หรือว่าลูกจ้างนั่นเองค่ะ ขั้นตอนที่ สาม ค่ะ ให้สำนักงานคลังจังหวัดหรือว่ากรมบัญชีกลาง รับเรื่องในระบบ Digital Pension ตรวจสอบความถูกต้อง ยกเลิกหนังสือรับรองสิทธิ์ฉบับเดิม และอนุมัติหนังสือรับรองสิทธิ์ฉบับใหม่ ให้ผู้รับบำนาญไปยื่นต่อธนาคารที่เคยกู้นะคะ ขั้นตอนที่ สี่ ค่ะ เมื่อสำนักงานคลังจังหวัดนะคะ ได้ตรวจสอบความถูกต้องแล้ว อนุมัติเรียบร้อยแล้ว ให้เจ้าตัวนำหนังสือรับรองสิทธิ์ฉบับใหม่นี้ ไปยื่นที่ธนาคารเดิมที่ตนเองเคยกู้นะคะ ขั้นตอนที่ ห้า นะคะ เมื่อธนาคารบันทึกเลขที่บัญชีในระบบแล้วนะคะ จะมาปรากฏในระบบของส่วนราชการต้นสังกัดค่ะ ให้ส่วนราชการต้นสังกัด กดส่งข้อมูลและจัดส่งเอกสาร ให้กับสำนักงานคลังเขต หรือว่ากรมบัญชีกลางเพื่ออนุมัติสั่งจ่ายต่อไปค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เมื่อกรมบัญชีกลางหรือว่าสำนักงานคลังเขตได้รับข้อมูลและเอกสารแล้ว จะดำเนินการตรวจสอบและอนุมัติสั่งจ่ายต่อไปค่ะ และให้ส่วนราชการผู้เบิกขอเบิกในระบบ Digital Pension ตามรอบปฏิทินการขอเบิก รอบการจ่าย สอง รอบนั่นเองนะคะ และในวันนี้นะคะ น้องสิริได้นำสาระความรู้ดีๆมาฝากทุกท่านเพียงเท่านี้นะคะ หากมีข้อสงสัยสอบถามเพิ่มเติม สอบถามได้ที่สำนักงานคลังจังหวัดนครพนมนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ